ไม่ไม่มั่นใจ คือมองตัวไม่ออก เดโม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 
โใครพี่อันนี้พี่อ้ำเหรอ
เดโมเกิดเกิดข้างบนเกิดข้างบนเกิดข้างบน
อันนี้พี่อันนี้พี่อ้
ลงมาข้างล่างแล้วลงมาข้างล่างแล้ว
พี่เองพี่เองพี่เอง
ำอ๋ออ๋อพี่ปาเหรอ
เดโมวาดแท็บวาดแท็บวาดแท็บไว้ตรงห้องทดลอง
รูนว่ามีรูนปะ
มัน
มีรูนว่ะ
มีรูน
มันเจอ เจอพี่เจอพี่พี่อยู่พี่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เขาว่าเดโมเล่นด่านนี้ว่ะเขาอาจจะชื่นชอบ
พี่อยู่ ไม่พี่อยู่ไหนไม่รู้นะพี่ไม่รู้ตรงไหนของแมป
พี่อยู่ห้องวิจัยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอยู่ข้างๆแมปครับ พี่อ่า
เขามาแหละพี่
ผีเจอครับเจอคนครับ บอกบอกตำแหน่งนะครับว่าเจอใคร
เจอหนูกับวีวีกับทุก
โอเค
เขาไป
พี่
ทุกคน
กล่องนะ
ปั่นพี่ปั่น พี่ปั่นเครื่องในแมปอยู่
เขาไปกล่องนะ
<laughs> กูเครียดมากปั่นเครื่องในแมปเนี่ย ม
เบนเมนอยู่ตรงีนี้เบนเมนอยู่ห้องวิจุย
มีรูนนะครับมีรูนมีรูนมีรูน
ใช่ครับมีรูนครับผม แย่แล้วสวยสวยมาก สวย
พี่ตกใจเลยนึกว่าจะเป็นไมเคิล
หนูก็นึกว่าเป็นไมเคิลด้วยพี่
ผีผีอยู่ไกลอยู่ผีอยู่ไกลอยู่
พี่ปาหลุดเขาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผีมาผีมาผีมาเดี๋ยวพี่วิ่งล่อให้จะมาเอาพี่ออกลูกวางวางแถบวางแถบวางแถบ
อุ้ย
ผีผีมานะ
พี่อ้ำ
เอาพี่ปะพี่ไม่รู้อ่ะมองไม่ออก ไม่เอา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 
กูเหรอ
ไม่สามารถบอกอะไรได้เลย ว่า พี่ปั่นพี่ปั่น
เฮ้ยทำไมหนูเจอรอยเลือดใคร
พี่ดูห้องทดลองให้ว่ามีรูนเปล่าแป๊บนึงนะ
โดนด้วยเหรอ
พี่อยู่ข้างบนวีวี
มันโดนด้วยเหรอมันโดนด้วยเหรอ เอาไปกล่องนะ
ไม่มีรูนว่ะห้องทดลองไม่มีรูนนะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
Save the Best ปะวะ
เออใช่ตัวเบสหรือเปล่าวะแต่แต่มันไม่ตีพี่มัน
เขาเอาแมปมาเพราะว่าเขาจะไม่ให้หาโทเทมเจอปะวะพี่
ไม่ไม่ไม่ได้เดินไปเครื่องติดนะไม่เดินไปเครื่องติด
โอเคโอเคผมมาช่วย
เดินไปไหนไม่รู้แต่ไม่ใช่เครื่องติด
เปรี้ยวปราด เขากลับมาแน่
แฝงด้วยพลังแห่งจันทราแล้ว
กลับมาแน่กลับมาแน่
จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
โอ้หนูไปไหนดีวะ
รูนอาจจะอยู่ชั้นสองนะ
ไปแล้ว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 
อยู่อ่ะพี่อยู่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 พี่ อยู่พี่อยู่อยู่อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย ไม่มีกั้นหน้าต่างไม่มีกั้นหน้าต่างตอนนี้ดูแค่นี้ก่อน
อ้าว
มีคนผนึกไปแล้ว ผนึกมาร
กำลังลากขึ้นชั้นสองนะ
วีวีไปเช็ค
เฮ้ยเฮ้ยหลุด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 ไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วเดี๋ยวพี่ดูดูชั้นสองให้
เนี่ยเขาไล่ไม่สุดอ่ะมันแปลกๆอ่ะเนี่ย
พี่พับไปแผ่นหนึ่งนะห้องทดลองอ่ะพับไปละ
เขามีนักประแด่ปะ
คืออะไรวะ
นักประแด่ไงพี่
กันหน้าต่างปะไม่มีนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ใช่นักประแด่สิ
ลากไปผมลากไป
คืออะไรวะ
เฮ้ยทำไมเขาไม่ทำไมเขาไม่ไปอ่ะ
<laughs>
แล้ว
อ่า
ทำไมเขากลับมาหาหนูอะวายนั่นเด
ชั้นสอง ชั้นสองมากเดี๋ยวนะชั้นสองไม่มีรูนร้อยเปอร์เซ็นต์เช็คละเอียดมากไม่มีรูน
โอ๊ยทำไม ทำไมนั่นเดทำไมเจอแต่เคส
<laughs>
นั่นเด
เขาเป็น perk ไอ้เนี่ย perk แบบว่าทั้งเกมเห็นเธอคนเดียวอะ
อุ้ยเขินจังเลย
พี่จะโทเทมข้างบนแต่ไม่ใช่รูนว่ะแกะก่อนแล้วกัน
ไม่อยากให้มาเห็นแต่หนูคนเดียวอ่ะไม่ชอบเลย
มาเห็นเราบ้างอะไรอย่างงี้เขามาตีพี่แล้วเขาไปเว้ยแล้วเขาก็ไปเจอวีวีเว้ย
ไปเห็นคนอื่นบ้างก็ได้ ใช่ทำไมวะ
มีวิ่งมีกำเหรียญปะไม่น่ามีว่ะ
<laughs> ไม่มี
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้วเหรอไปก่อนละกัน
เขามุดไปไหนไม่รู้นะ
เฮ้ย
อุ้ยพี่อ้ำปัดแตก
ไม่เห็นพี่นะ ไม่เห็นที่ไม่ใช่พี่ใช่พี่อ้ำพี่อ้ำอยู่
มีใครไปซุปบ้าง
ไม่มี
ที่อื่น
ยังไม่มียังไม่มีวีวีเต็มแล้ว
เลยครับ ไม่มีเลยครับหนูเต็มแล้ว
นี่เครื่องมันจะเสร็จแล้วปล่อยไม่ได้มันรูนอะ
เขากลับมาอุ้มหนูแล้ว
ยังไม่กลับยังไม่กลับ แต่กลับแล้วรอบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยนิ่ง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 ทันทันนิ่ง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 
เขามาทางไหนอะพี่อ้ำหนูจะได้วิ่งไปถูก
ไปไปสิไปสิวิ่งไปดิวิ่งไปตอนเออ
<chuckles>
เอาใครทีเนี้ยดูดูก่อนนะเอาพี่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 
อย่ามาเจอกันอีกเลยหนูอยากไปซ่อมมั่ง
ไปสิ
หนูไปตรงห้องทดลองอะใครใครใคร
อยู่ในห้องใหญ่
พี่แตกว่ะ
ใครช่วย
เดี๋ยวผมตามไปครับเอ้ยผมอยู่ใกล้ๆห้องทดลอง
ห้องทดลอง ใครวิ่งมาวะเนี่ย
หนูก็อยู่ใกล้เออนี่ไงนี่ไงหนูได้ยินเสียงคนปั่น
มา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 
พี่ปาพี่ปาพี่ปา
มาหิว
หนู หนูเจ็บ พี่อยู่ห้องตรงกลางใหญ่ๆ
เออ วนตั้งนานห้องส้นตีนเนี่ย กูแตกเลยแล้วกัน
วีวี
อาริกาโต
<chuckles> ไม่อยู่เขาไม่อยู่
หนูกลัว กลัวไอ้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
นั่นแหละเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย
ปล่อยกูเถอะกูขอโทษ พยักหน้าให้พี่แล้วอ่ะ พยักหน้าให้พี่แล้วอ่ะ ไม่นะ
วีวีไปไหนอ่ะ
ไปกล่องนะเขาเขา
ไม่ชอบหมอวีวี
เขาเขาเขาชอบมาสต็อกหนูอ่ะหนูไม่ชอบอ่ะ
เขาเขาเขาวางแถบซ้ายซ้ายพี่เขามุดแถบไปแล้วเขามุดแถบไปแล้วโอ้ไหนวะเนี่ยมุดไปแล้ว
มาหาผมมาหาผม
พี่เข้าใจป่ะแบบเขาชอบแบบตามหนูอะหนูแบบบางที
วีวีไปช่วยไป
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
หนูก็เบื่อมัน
มีคนช่วยแล้วครับ พี่ไม่พี่พี่ไม่ปลดแท็บเขานะ
หนูหนูไอ้นี่หลุมก่อนได้ปะ
อ๋อได้ได้ได้อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
ไม่เป็นไร
พี่บอลโลไทม์บอลไทม์จิตหลุมเอาเลยละกัน เขาเขาไม่กลับเขาไม่กลับ ไม่กลับตอนนี้กลับละตอนนี้กลับละทันบอกว่าไม่รู้อะเอาสุดอะ เออป่ะแยกย้าย อยู่ข้างหลัง
เขาถึงเอาแมปตัวเองมา
เขาอยู่ข้างหลัง
<chuckles> พี่อ้ำหนูอยาก heal พี่อ้ำจัง
เอ่อ ปั่นดีกว่า
ทำไมอ่ะพี่
อ้าวอ่ะ
แต่พอดีพี่
นี่ไง
ได้ฮิวแล้ว
พี่มาฮิวห้องเดิม
โอ้โหพี่อ้ำ โอเอ โอ้
โอ้
ยพี่อ้ำดิ้นทำไม
ยพี่
เอาล่ะ เฮ้ยทำไมเขาสปอยล์ของ skill สองแต่เตวันวะน่ะ
ไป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 
เขาโมโหว่ะเขาบอกเฮ้ยมึงเก่งนักใช่ไหมมานี่มา
ต้องเอาตรงนี้
ไม้สองแผ่นว่ะตรงนี้พี่วนได้นานอยู่ ขึ้นมาแล้วนะ
พี่อ้ำเดี๋ยวพี่อ้ำ
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
เดี๋ยวพี่อ้ำ
ไม่ขึ้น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 ยังอยู่
เขาอยู่กับหนูอะดิ พี่อ้ำ
อีกแล้วเหรอ
พี่อ้ำหนูไม่ถูกกับเขาหนูไม่ถูกกับเขาเขาไม่รักหนูเขาไม่รักหนู
ไม่ฮะ
เขาไม่รักหนู พี่อ้ำ
ฮิวอะครับผม
ทดลองครับ
ช่วยหนู
ฮิวได้ฮิวได้อยู่วิฮิวได้ฮิวได้กลับไหมวะไม่กลับไม่กลับ
พี่อ้ำช่วยหนูด้วย ไอ้คนนิสัยไม่ดียัดไม้
<chuckles>
ทดลองทดลอง
หนูตาย
พับสิพับสิเอา
พี่ฟ้าอยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้
<chuckles>
ตุ้มโอเค
หนูอยู่ <laughs>
พี่จะลอง
<laughs>
ทำไมเมื่อกี้เขาก็มองพี่อ้ำอยู่ดีๆทำไมเขาหาหนูอ่ะ
เขาเมินพี่เฉยเลยพยักหน้าให้กูด้วย
ทำไมอ่ะ
ชิปหายแล้ว
เขามองเขามุดเขามุด
ไม่มีบอลโล่อ่ะพี่ไม่ยกแล้วกันนะแต่พี่ใกล้มากเลยใกล้จัดใกล้จัดจัด
เฮ้ยเขาเขายืนนิ่งใส่หนูเลย ไม่ต้องรักกันขนาดนั้นเออเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ไม่มีบอลโล่อ่ะ
เขาไปหาเครื่องไกล
ไม่มีบอลโล่อ่ะยกเลยละกัน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เขาเขาเขาวิ่งกลับมาเหรอโอเคโอเค
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ ไม่ไม่ไม่อ้า อยู่กับพี่อยู่กับหนูไง ไอ้บอกอยู่กับหนูอยู่กับหนูไงอยู่กับมากับหนูไง
มีมีคนไปช่วยยังครับ
ตาดำไม่ติดว่ะเดี๋ยวว่าไกลมากเลย
มีมีแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเค
แต่พี่อ้ำพี่ปาเขาวิ่งมาทางนี้แล้วพี่อ้ำ
อ้าวอ้าวยกเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่บังให้อ้าวไป
อ้าว เขาจะซ้ำให้หนูให้ตายเขาไม่รักหนู
เหมือน Save the Best เลย
เขาไม่ชอบหนู ใช่แน่เลย
ใช่ มันไม่มีที่จู๊ไม่รู้จะจู๊ตรงไหนเขาไปหาสองคนเขากลับไปแน่
เฮ้ยเขาจะมาซ้ำหนูพี่อ้ำเห็นไหมเขาไม่รักหนู
ทันวิ่งตรงไปตรงไปข้างล่างตรงไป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 
มาแล้ว พี่อ้ำ พี่อ้ำช่วยหนูด้วย
พี่มีไม้อยู่พี่พี่ขอไม้แผ่นนี้ไปไปไปอ้าว
พี
ไม่เอากูเฉยเล่ย
เหมือนมาหาผมปะ
วิวีเล่นไม้ฝั่งห้องพี่มา
ไล่ใครอยู่ปะ
เขาไปกล่องนะหนูไม่ยุ่งแล้ว
มาหาผมมา
วีวีไม้ทุกแผ่นของวีวีแล้วไปเลยเดี๋ยวพี่ช่วยบุตรทะเลพี่ถึงละ เดี๋ยวใช่ปลาพี่ถึงแล้วเข้าห้องไหนวะ
ๆทางนั้นแหละพี่ถูกแล้ว
นี่ผมปั่นมันแปดสิบเปอร์แล้วอะ
ปั่นเลยครับปั่นเอาให้เสร็จเลยเดี๋ยวฮีเดี๋ยวพี่อ้ำ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันมาไล่ผมสิอะมาไล่เครื่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้ เฮ้ยวางหลุมโผล่ไหนอะถ้ามุดหลุมที่ปล่อยนะ มุดอะต้องปล่อยไหมมุดหลุมมาแล้ว
เขามุดเมื่อไหร่พี่
ไม่รู้
ไปละไปละ
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังวิ่งมาน่ะ
พี่อ้ำ พี่อ้ำช่วยด้วยพี่อ้ำ
มีไม้อยู่เล่นเลยพับดิมันไม่ไม่พับ
ไม่มีไม้ไม่มีไม้
งอแง
เขาไปไหนแล้วอะ ตาดำไม่ติดไม่รู้ดิ เดี๋ยวกูเหรอ พี่เจอรูน พี่เจอรูนแต่แกะไม่ได้วะ
ตรงไหนพี่
มุมตึกเอาห้องทดลองตรงมุมกูแตกละตรงมุมห้องทดลองอยู่ข้างนอก
ในห้องเหรอ โอเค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 หนูจำได้หนูจำได้หนูจำได้
มุมข้างนอกห้องทดลองเห็นเห็นใช่ไหมถ้าดู stream พี่น่าจะเห็นแต่ไม่มีใครดู stream กูหรอกวิ่งละไปละ
มุมห้องทดลองมุม
เจอกันเจอกัน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมทีอย่างงี้เขาไม่ลง
แกะแกะโทเทมไปได้นะครับอยู่อยู่กับพวกผม
แกะไม่ได้ครับ แกะไม่ได้ครับ
มุมห้องทดลอง
นี่ไงคอนเทนต์ไฟอยู่มุมนู้นอ่ะมุมมุมขวา มุมห้องอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
พูดไม่ถูกอ่ะ
มันยังไม่เห็นเลยพี่หนูวิ่งมาตรงเนี้ย
พูดไม่ถูกอ่ะ
ห้องนี้เหรอวะ
พูดไม่ไม่ใช่อยู่นอกห้องอ่ะแต่อยู่ในมุมอ่ะมันมันมีกำแพงกั้นอยู่อ่ะ
งำ เขาง่ำไม้อยู่ เขากินไม้อยู่
ป้าอยากรู้ไหมเดี๋ยวพี่กอ stream พี่ให้ดูเดี๋ยวรอตอนนี้ก่อนมุมโคตรเหี้ยเลยมุมเนี้ย
เขา เขาไปตรงไกลอะ เขาไปตรงไกลอะ
ใช่ใช่พี่ลากอยู่แต่เขาเหมือนเขาจะกลับนะเหมือนเขาจะกลับ
หนูเจอแล้ว เจอรูแล้ว หนูเจอรูแล้ว
โอเคโอเค
รูม
โอเค
มุมดีไหมบีบี้ถ้าไม่เดินไปถึงพี่ไม่รู้จริงนะเมื่อกี้
เฮ้ยเขากลับมาห้องทดลองนะเขามาเฝ้าเครื่อง
เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน บีบี้แกะเสร็จปะ
ไม่เสร็จพี่
โอ้พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ไม่วิตายแล้วไง
บีบี้แกะเลยบีบี้ตอนนี้แหละแกะเลย
วิตาย ถ้ากลับไปอ่ะแต่เขายังไม่ตอนนี้ยังไม่กลับตอนนี้เหมือนจะกลับละกลับกลับ กลับเปล่าวะไม่กลับหรอ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับอยู่กับหนูอยู่กับหนู
โอเคโอเคโอเค
บีบี้แกะได้เปล่า
หนูแก้อยู่
พี่ปั่นพี่ปั่นเครื่องโอเคปั่นเครื่องนี้อยู่
แต่หนูตาย
มันไม่หายโทเทมยา
ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว
เออ ไม่ต้องหาแล้วแหละ
เก็บ
รูนอะ
เก็บไว้รอเก็บ
ช่างมัน
เก็บไว้รอให้วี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 ตายเก็บไว้รอให้ ถ้าถ้าผีเอาบีบีพี่บังได้เลยเดี๋ยว มาไหน ไอ้เหี้ยกูแตกเลยละกัน
มานี่
แย่แล้ว ไม่นะโทเทม
เอาพี่เอาพี่พี่ฉีกให้เอาพี่เอาไปไปไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อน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 
พี่ตรงไม้ไหมน่ะ
ไม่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 มาไม่มาปั่น
เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นเขาเจ็บอ้า
ปั่นเครื่องได้ปั่นเครื่องได้พี่มีลูกเองปั่นเครื่องได้
หนูช่วยชุบดีกว่า รอชุบ
พี่เหลือเยอะเลยอ่ะเนี่ยแทบไม่ครบเลย โอเคขอบคุณครับ พี่พี่แอบก่อนก็ได้
วายโคตรตรงนี้วุ่นวายโคตร ไปไหนวะพี่
ทัน พี่แกะหลุมพี่ไปละเดี๋ยวพี่รอให้ น่าจะเอาพี่หรือเปล่า มั้ง
รูนยังไม่หายนะครับ
ใช่ใช่ลุงยังไม่หายครับยังไม่หายครับ
ยังไม่หายครับเขามีโทเทมย้าย ช่วยเลยป่ะช่วยเลยป่ะ
อืมแล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนนะไม่ไม่รู้อยู่ไหน
เขาเขาเหมือนกลับไปเขาเหมือนเขาเหมือนกลับไป
กลับเหรอไม่รู้สิ ตาดำไม่ติดอ่ะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว
ไหนไม่รู้พี่
ไปห้องทดลอง
อ่าหลุมหลุมหลุมหน้าพี่แต่มันไม่เห็นพี่ว่ะ
แกรูมอยู่นะแกรูมอยู่นะ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยมีเสียงมีเสียงคนเจ็บอ๋อแกะเลยละกัน
ซ่อม
เอาแกะด้วย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮียไอชิปหาย
โอ๊ยเดี๋ยวไม่ทันเลยน่ะ มันเก้าเก้าแล้วอะหลุมอะ
ไม่บีบี้แอบก่อนเดี๋ยวพี่วนให้แป๊บนึง
เขาไม่เอาเขาทำการ
ถ้าไม่แอบก็ปั่นไฟอ่ะแต่พี่ไม่ปั่นนะพี่จุก
ผมว่าเราต้องแกะหลุมอะมันเล่นยาก
หายากโทเทมไฟอ่ะมันเป็นโทเทมย้ายอ่ะ
ไอ้เฮีย เออ
อยู่กับหนูพี่อ้ำ
ไอคนที่ คนที่โดนไล่ไม่ใช่บีบี้ไว้ก่อนพอก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง
อุ้ยกดตายยากไปแล้วอ่ะ
ไม้ปะไม้ปะไม่น่าทันโอเค
ไม่ไม้พี่ กดตายยากไปแล้วแม่งเอ้ยยังจะโดนอีกเหรอวะมันก็
ทายาเป็นเหตุสังเกตได้
สะบัดเมาส์จนได้นะ
กูเหรอกูหรือใครแป๊บนึงนะ
อู้เขาเดินไปเขาเดินไปเครื่องเดิมเขาเดินไปเครื่องเดิม
ที่ยกเลย
มาหาผมมาหาผม
หนูไปช่วย
มีหลุมไหมตรงนี้มีหลุมไหมขอแกะก่อนในหลุม ในหลุมมา
มีอยู่ข้างหลังปะวะไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีไม่มีพี่
ได้ได้นะตามผมอยู่
ฮิวฮิวปลาก่อนฮิวปลาก่อน เก็บที่ไม่ต้องฮิวว่าเก็บเก็บเอาไว้เก็บเก็บเก็บเอาไว้ล่อเหมือนเดิมเหมือนไม่แกะไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวเดี๋ยวเดี๋ยวหาปั่นเลยเก็บไปล่อ โอเคปะ พี่พี่พี่เคยโดนแขวนไหมยังไม่เคยเลยนี่หว่าเก็บพี่เก็บไปล่อเก็บพี่ไว้ล่อ แต่ประเด็นคือเครื่องเครื่องที่เครื่องเครื่องนั้นอ่ะปั่นไม่ได้นะ
โอ๊ย
เฮ้ย
อ่า
โอ๊ย
พี่เอ่อใครจะตายแล้วมั่งแอบแอบไปก่อนจำไม่ได้วะ
หนู
พี่ยังไม่เคยโดนแขวนเลยแต่พี่ปั่นไฟไม่ได้ว่ะอืม
หนูจะตุยแล้ว
เฮ้ยพี่เจอหลุมอ่ะพี่แกะหลุมก่อนได้ปะแกะหลุมแป๊บนึงนะ
แก่ไปเลย
อ่าโอเคโอเค
โอ้โฮเครื่องดับแล้วอะ
ใช่
พี่ซ่อมอยู่ห้อง
ไม่น่าทันตรงเนี้ยพี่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 แกะตรงนี้ไม่น่าทันอะมีหลุมอะ
ห้องคนเดียวอะ
บีบี้แอบก่อนดิ
แทงหลังหมดแล้วจะตายแล้ว เขาแขวนไหนทำไมไกลจังอะ ไกลหรอก
สู้ทุกคน
ทันหลุมทันแกะหลุมทันเอาดิ
ทันเหรอ
แกะหลุมทันปั่นตรงนี้เลยละกันพี่แกะหลุมทันนะตรงหลุมตรงเนี้ยมาหาพี่ว่ะตรงมาหาพี่แล้วพี่อยู่ห้องทดลองนะ
มันมีเครื่องตรงไหนอีกอะ
ห้องทดลองกับมุมแมป
มันมีเครื่องชั้นสองบีบี้
มองเหมือนไม่เจอ
สองเครื่องพี่เดี๋ยวไม่เห็น
เครื่องชั้นสอง เครื่อง
มุม
พี่
ชั้นสอง
แมป
ปั่นพี่ปั่นห้องทดลองชั้นสองอยู่
อีกเครื่องหนึ่ง
พี่อยู่กับพี่
ใช่
ปั่นปั่นชั้นสองเหมือนกัน
อยู่กับพี่เลยอยู่กับพี่เลยอยู่กับพี่เลย
เราเราต้องปัดห้องทดลองกับ ที่มุมแมปอะไกลๆเลย
อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ชั้นสอง
ปั่น ปั่นปั่นได้ปั่นได้เดี๋ยวพี่เล่นฝั่งฝั่งห้องทดลองให้ปั่นได้ปั่นได้มาเยอะอยู่แต่พี่ไปหมดเลยนะบอกก่อนอยู่พี่อยู่พี่
หนูปั่นมุมแบบ
เปเลยครับเปเลย
กูแตกแล้วว่ะ
มาปะวะ
ไม่ง่างกไม้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้กระโดดได้ปะ
มันไม่ได้กูอุ้มไวจังอ่ะ
ตรงเนี้ยตรงกลางเนี้ย
Save the Best หรอ
ไม่ตรงนี้โดดได้ปะเนี่ยเหมือนมันเหมือนโดดได้เลยตรงเนี้ย
ไม่ได้พี่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
พี่เฟสแรก
เสร็จแล้วนะเครื่องเสร็จนะ
แรกเอาเฮียเฟสสอง
เฟสสอง
โอ้ยเชี่ยหายกูจำไม่ได้กูตายอย่าง
หนูรอช่วยให้ พี่เอาเลย หนูรอช่วย หนูรอช่วยให้ หนูรอช่วยให้
เปิดประตูไกลวะประตูใกล้เปิดไม่ได้
ได้ ๆ พี่ น่าจะเฝ้าพี่อ้ำแล้วอะ
ไม่ไม่ไม่เปิดประตูไกลออกไปสองคนได้นะไม่เป็นไรพี่พี่โอเคพี่โอเคแต้มโอเคแล้วคือแต้มพี่เยอะจัดเลยแต้มจุ๊บพี่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงนะพี่
ยังไงก็เต็ม อ่าจากการดูนะไม่แน่ใจว่า ไม่รู้มีโนวันหรือเปล่าครับมองไม่ออกครับ ถ้าให้เดาถ้าตอนตอนนี้นะถ้าจะมีก็โนวันขั้นหนึ่งถ้าจะมีอ่ะเดินไม่เร็วเท่าไหร่ มันเป้าอ่ะออกเลยดีกว่าออกสองออกสองพี่ขอแต้มแต้มเยอะหน่อยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกพี่ขอแต้มเยอะหน่อยเดี๋ยวพี่ตายค่อยออก
ออกเลยนะพี่ ได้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 
คือเฝ้าอย่างนี้เลยอ่ะ
พี่พี่ทำอะไรอะ
คือบีบี้เห็นโทเทมไฟใช่ป่ะ
ยืนข้างหน้าเลยเหรอ
คือใครจะไปเช็คตรงนั้นพี่ถามหน่อย
อืม
ต้องต้องไปตรงห้องทดลองโคตรเหี้ยเลยมุมขวา
วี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 เจอ วีวีเจอ
ใช่มุมนั้นนะคือบอกไม่ได้อ่ะบอกไม่ถูกเลย
แต่ตอนนั้นหนูก็วิ่งไปหาทำไมไม่ เห็น
บังตาพี่
โอเคออกได้ครับเชิญครับอัญเชิญออกครับ
หรือว่า เจอ วีวีไปแล้ว
พี่หนูติดอยู่ในหยากไย่อะพี่ดูดิ
ใช่เหรอมีมีกั้นมาตัว
เราต้องให้สตีฟมาช่วยวะงั้นอะ
ได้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  โทเทมกี่อันวะ
อืม
อืมมีรูนอันเดียวเหรอ
อืม
คือเผื่อโดนเทมย้ายปะ
อืม เขาทำ achievement ก็ไม่ใช่นะว่าใส่เบอร์งี้มา
เนี่ยโทเทมย้าย Save the Best นี่ไง
โหดูแต้มเขาดิสุดยอดอะ คะแนนจุกที่เต็มอะปั่นไฟก็เกือบเกือบเต็มอะคะแนนกูเยอะอยู่
ความเร็ว
กูโดนแขวนตอนไหนวะอ๋อต้นเกมเลยต้นเกมไงที่พี่ล้มคนแรกอะ